ในรอบบัญชีปี สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ ลิเวอร์พูลมีรายได้สูงถึง หกร้อยสิบสี่ ล้านปอนด์ นี่เป็นตัวเลขสูงสุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลเลยนะคะ และถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะมีรายได้สูงขนาดนี้ ลิเวอร์พูลยังติดลบถึง ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลติดลบ ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์ มันก็มาจากการที่ลิเวอร์พูลไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลที่แล้วนะคะ มันก็เลยทำให้รายได้สื่อของลิเวอร์พูลเนี่ยลดลง สามสิบแปด ล้านปอนด์ จากเดิมที่มีรายได้สูงถึง สองร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์ มันลดเหลือเพียง สองร้อยสี่ ล้านปอนด์เท่านั้น ถึงแม้ว่าเราจะมีรายได้สื่อที่มันลดลง ลิเวอร์พูลยังชดเชยรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นจากวันแข่งขันนะคะ โดยการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการขยายสแตนนะคะฝั่ง Anfield Road มันก็เลยทำให้รายได้ในวันแข่งขันมันเพิ่มขึ้น ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ พอที่จะถัวไถกันได้นะคะ รายได้ในวันแข่งขันลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสอง ล้านปอนด์จากเดิมที่ไม่ถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ทีนี้ค่ะลิเวอร์พูลยังมีรายได้ในเชิงพาณิชย์ที่มันเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ สูงถึง สามสิบหก ล้านปอนด์ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ารายได้เชิงพาณิชย์มาจากไหน อาทิเช่นการมาจากการขายพวกของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นหนึ่งในเชิงพาณิชย์ค่ะมันทำให้ลิเวอร์พูลมีรายได้ในเชิงพาณิชย์ที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างที่บอกว่า สามสิบหก ล้านปอนด์รวมเป็นรายได้เชิงพาณิชย์ที่เกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ เนี่ยสูงถึง สามร้อยแปด ล้านปอนด์ นอกจากนี้ค่ะลิเวอร์พูลมีรายได้เพิ่มขึ้นแน่นอนสิ่งที่ตามมาคือรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะลิเวอร์พูลมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น สามสิบแปด ล้านปอนด์รวมแล้ว ในการบริหารของลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่แล้วในรอบบัญชีที่แล้วลิเวอร์พูลใช้เงินในการบริหารไปถึง หกร้อย ล้านปอนด์ค่ะ แล้วต้องบอกว่าส่วนหนึ่งของ สามสิบแปด ล้านปอนด์เนี่ยมันมาจากการที่ลิเวอร์พูลได้มีการโชว์สปิริตในการจ่ายเงินให้กับเยอร์เกน klopp และก็ทีมงานที่ได้มีการลาออกนะคะ ถึงแม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะมีการตกลงแยกทางกันแต่โดยดี แต่ลิเวอร์พูลยังคงมีการจ่ายเงินให้กับเยอร์เกน klopp จนจบสัญญา นั่นเท่ากับว่าเงินที่ลิเวอร์พูลได้มีการจ่ายให้กับเยอร์เกน klopp แล้วก็ทีมงานอยู่ที่ เก้าจุดหก ล้านปอนด์ นี่ก็เลยเป็นหนึ่งสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีการขาดทุน ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์ แต่ตัวเลข ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์นี้เป็นตัวเลขการขาดทุนก่อนการนำหักภาษีนะคะ การขาดทุน ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์นี้ไม่ใช่การขาดทุนแบบถาวรนะคะ เป็นเพียงแค่การขาดทุนในรอบบัญชีตามหลักบัญชีเท่านั้น ส่วนในรอบบัญชีในฤดูกาลที่กำลังเกิดขึ้นนี้คาดว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีการบวกนะคะ เพราะว่าลิเวอร์พูลก็ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย แล้วก็มีการขยายอัฒจันทร์อย่างที่บอกเลยว่าอ่ะฝั่ง Anfield Road มันเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มันทำให้รายได้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอ่ะก็อาจจะเพิ่มขึ้นประมาณเดิมนะคะ นอกจากนี้ค่ะส่วนรายได้ของสื่อเนี่ยที่มันลดลง สามสิบแปด ล้านอาจจะเพิ่มขึ้นมาเท่าตัวมันอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลมีกำไรอาจจะไม่ได้มากมาย แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องติดลบค่ะ